สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง ระบบการวางแผนการตลาดเชิงกลยุทธ์ในวิชาหลักการตลาดค่ะ จัดทำโดยนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการ สาขาการบัญชีชั้นปีที่สอง มหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งได้จัดทำแผนการตลาดให้ธุรกิจของห้างหุ้นส่วนจำกัดสมเด็จง่วนเชียง โดยทางร้านให้บริการจำหน่ายรถยนต์มือสอง จนถึงปัจจุบันเป็นอายุยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี มีกิจการรวมทั้งสิ้น ห้า สาขา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กิจการมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ มหาสารคาม และร้อยเอ็ด กิจการครองใจลูกค้าโดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย ด้วยการวางดาวน์ต่ำ ดอกเบี้ยน้อย ซึ่งกิจการมีนโยบายคือ หน้าเดิม เครื่องดี ไม่มีชน ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้ ซึ่งนี่นะคะ คือภาพถ่ายของห้างหุ้นส่วนจำกัดสมเด็จง่วนเชียงทั้ง ห้า สาขา ซึ่งพวกเราได้จัดทำแผนการตลาดเชิงกลยุทธ์ทั้ง สิบ หัวข้อดังต่อไปนี้ หนึ่ง สถานการณ์ปัจจุบัน SWOT Analysis จุดแข็งของกิจการนะคะ กิจการมีสาขาซึ่งตั้งอยู่ภาคอีสานทั้งหมด ทำให้สามารถขนย้ายสินค้าได้ง่าย รวดเร็ว ทันต่อความต้องการของลูกค้า กิจการประมูลรถยนต์ที่มีอายุไม่เกิน เจ็ด ปี และประมูลรถเกรด บี ขึ้นไป ซึ่งรถจะมีราคาประมาณ สามแสน บาทขึ้นไป จุดอ่อน ราคาสินค้าของกิจการกับผู้ประกอบการรายอื่นมีความใกล้เคียงกัน และพนักงานไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการขายมากนัก ซึ่งกิจการไม่ค่อยมีการจัดฝึกอบรมพนักงาน โอกาสของกิจการนะคะ รถยนต์ที่มีอายุการใช้งานนาน ยิ่งเสียภาษีน้อย ซึ่งรถยนต์มือสองที่กิจการขาย จะมีอายุการใช้งานประมาณ หก ปี ซึ่งจะเสียภาษีน้อยกว่ารถยนต์มือหนึ่ง กิจการทำ connection ร่วมกับบริษัทกรุงศรีออโต้ ทำให้ลูกค้าสามารถดาวน์ได้ถูกกว่าบริษัทมือสองรายอื่น อุปสรรค กิจการมีคู่แข่งประมาณ ยี่สิบ รายในจังหวัดกาฬสินธุ์ และกิจการประมูลรถยนต์จากธนาคารธนชาต บริษัทแอปเปิล บริษัทอัลลอย ซึ่งมีผู้ประมูลประมาณ หนึ่งร้อย คน ทำให้การต่อรองราคากับบริษัทประมูลเป็นไปได้ค่อนข้างยาก สอง ทิศทางและวัตถุประสงค์ ทิศทางแผนการตลาด กลุ่มพวกเราจัดทำดังนี้ เจาะตลาดด้วยการกระตุ้นลูกค้าปัจจุบัน โดยจัดให้มีการบริการหลังการขาย แย่งลูกค้าคู่แข่งโดยการจัดโปรโมชั่น พัฒนาสินค้าด้วยการนำบิ๊กไบค์มือสองมาจำหน่าย พัฒนาการตลาดด้วยการขยายการตลาดด้านภูมิศาสตร์ โดยขยายสาขาย่อยไปยังจังหวัดที่ใกล้เคียง หาลูกค้าใหม่ในตลาดใหม่ โดยจัดงานแสดงสินค้าตามจังหวัดที่ใกล้เคียง วัตถุประสงค์แบ่งเป็นสามด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านการเงิน สอง ด้านสังคม สาม ด้านการตลาด ด้านการเงิน ขยายตลาดโดยเพิ่มยอดขายเฉลี่ยขึ้นจากปีละ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มจำนวนสาขาย่อยจาก ห้า สาขาย่อย เป็น แปด สาขาย่อย เพิ่มสินค้าที่นำมาจำหน่ายโดยนำรถบิ๊กไบค์มือสองมาจำหน่าย เพิ่มกลุ่มลูกค้าโดยมุ่งไปที่กลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบรถบิ๊กไบค์และเน้นการตลาดรถเก๋งมากยิ่งขึ้น ด้านสังคม สนับสนุนการกุศลหรือโครงการเพื่อสังคมในพื้นที่อำเภอของแต่ละสาขาที่ตั้งอยู่ ส่งเสริมให้พนักงานมีส่วนร่วมและจิตอาสาโดยให้พนักงานทำกิจกรรมสร้างฝายชะลอน้ำ สนับสนุนและขับเคลื่อนกิจกรรมช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่อง โดยแบ่งกำไรส่วนหนึ่งให้แก่มูลนิธิและสมาคมต่างๆ ด้านการตลาด สร้างภาพลักษณ์และชื่อเสียงที่ดีให้กับสินค้าและธุรกิจ กระตุ้นลูกค้าโดยให้ลูกค้าสามารถทดลองขับรถก่อนซื้อได้ สร้างลูกค้าใหม่โดยเจาะกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบรถบิ๊กไบค์ รักษาลูกค้าเก่าโดยมีบริการซ่อมฟรีหลังซื้อรถไปไม่เกินหนึ่งปี เพิ่มความพึงพอใจโดยจัดทำแบบสอบถามหรือเก็บข้อมูลจากการสัมภาษณ์ผู้ที่เคยซื้อ รถจากบริษัทเพื่อนำมาปรับปรุงสินค้าและบริการ สาม การแบ่งส่วนตลาด ตลาดเป้าหมาย และการวางตำแหน่งทางการตลาด การแบ่งส่วนตลาดโดยการกำหนดตัวแปรด้านภูมิศาสตร์ ประชากรศาสตร์ จิตวิทยา และพฤติกรรม ตลาดเป้าหมาย พวกเราได้กำหนดเป้าหมายหลักคือ เกษตรกรชายอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ ปี ที่อาศัยอยู่ในชานเมือง และมีรายได้ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ถึง สามแสนหกหมื่น บาทต่อปี ซึ่งชอบความคุ้มค่า ประหยัด รวมถึงชอบสินค้าที่มีคุณภาพดี ราคาถูก และชอบใช้สินค้าเพื่อทุ่นแรง เป้าหมายรอง ประชากรชายและหญิงอายุ สามสิบถึงสี่สิบห้า ปี ที่อาศัยอยู่ในเมือง ทำอาชีพค้าขายหรือรับราชการ และมีรายได้ประมาณ สามแสนหมื่นหนึ่ง บาท ถึง สี่แสนแปดหมื่น บาทต่อปี ซึ่งชอบความประหยัด สะดวกสบาย รวมถึงชอบสินค้าที่มีคุณภาพดี และราคาถูก ตำแหน่งทางการตลาด เราได้วางสินค้ารถยนต์มือสองของร้านสมเด็จง่วนเชียงไว้ที่ตำแหน่ง รถยนต์บรรทุกสินค้าเกรด บี ขึ้นไป สี่ สินค้าและแบรนด์ กลุ่มของผลิตภัณฑ์และสายผลิตภัณฑ์ มีดังต่อไปนี้ รถกระบะ ได้แก่ อีซูซุ โตโยต้า เชฟโรเลต เป็นต้น รถอีโก้คาร์ ได้แก่ มิตซูบิชิ ฮอนด้า ซูซูกิ รถนั่งขนาดเล็กและขนาดกลาง ได้แก่ โตโยต้า ฮอนด้า ฟอร์ด เป็นต้น วงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ วงจรสินค้าอยู่ในช่วงโกรท เพราะกำลังเติบโตและเป็นที่นิยม เหมาะแก่การใช้งาน เช่น โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้ คุณสมบัติของสินค้าคือ รถที่มีสภาพพร้อมใช้งาน ได้รถที่มีซีซีเยอะในราคาที่เท่ากับรถป้ายแดงซึ่งมีซีซีน้อยกว่า ประหยัดค่าใช้จ่ายมากกว่าการซื้อรถมือหนึ่ง โดยที่ได้รถที่มีสภาพไม่ต่างจากรถมือหนึ่ง ห้า การกำหนดราคา ทางร้านทำการตั้งราคาโดยใช้ราคาอ้างอิงจากราคาตลาด และตั้งให้ถูกกว่าราคาตลาด ตั้งราคาดาวน์ไว้เริ่มต้นที่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาท และมีราคาบวกคือ การทำประกันชั้นหนึ่งราคา หนึ่งหมื่น บาท และค่าขนส่งราคา หนึ่งพัน บาท หก ช่องทางการจัดจำหน่าย จัดจำหน่ายจากผู้ขายไปยังผู้ซื้อโดยผ่านเต็นท์รถ เจ็ด การสื่อสารและการโน้มน้าวใจ การโฆษณา โดยทำป้ายโฆษณาและใบปลิว การประชาสัมพันธ์ โดยการออกร้านตามห้าง การส่งเสริมการขาย โดยการลดราคาและการแจกของแถม การใช้พนักงาน โดยให้ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าได้อย่างชัดเจน การตลาดโซเชียลมีเดีย โดยการทำการตลาดทางเว็บไซต์การซื้อขายรถ แปด การสนับสนุนส่วนผสมทางการตลาด การวางแผนการบริการลูกค้า บริการช่วยเหลือฉุกเฉินด้านรถยนต์ รับประกันคุณภาพรถยนต์หลังจากการขาย หก เดือน การตลาดภายใน ฝึกอบรมพนักงานด้านการขายทุกเดือน ให้พนักงานมีส่วนร่วมในการเสนอโปรโมชั่นต่างๆของร้าน การสร้างพันธมิตรทางธุรกิจ โดยติดต่อกับบริษัทจัดไฟแนนซ์โดยตรง และติดต่อกับศูนย์บริการซ่อมรถยนต์ทั่วภาคอีสาน เก้า การปฏิบัติการและการควบคุม จัดทำเป็นแกนต์ชาร์ต โดยกำหนดกิจกรรมและช่วงระยะเวลา ซึ่งเส้นสีดำคือกิจกรรมที่ทำตามปกติ และเส้นสีแดงคือกิจกรรมที่ทำมากกว่าปกติ ซึ่งส่วนใหญ่จะทำในช่วงเทศกาล ได้แก่ช่วงปีใหม่ และช่วงสงกรานต์นำกิจกรรมที่ได้จัดทำในข้างต้น มาจัดทำงบประมาณ โดยมีงบประมาณทั้งสิ้น สองล้านสองแสนบาท สิบ บทสรุปผู้บริหาร กล่าวถึงภาพรวมของกิจการ และแผนกลยุทธ์ทางการตลาด เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ความพึงพอใจของลูกค้า คุณค่าที่ลูกค้าจะได้รับ และผลประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ